เอาโลดลาเอาที่สบายใจ ไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดี
ป้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปี อ้ายยอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้า
เจล่าผมอกหักมีคนอกหักบอกเขาหน่อยพี่เขาหน่อย
ไหน
อืม จิระผมอกหัก
อกหักเรื่องอะไรครับผมแฟนทิ้งนี่เหรอเขาต้องตอบมาก่อนว่าอกหักเรื่องอะไร
อ๋อโอเค
อกหักมารักกับผมนะครับอกหักมารักกับผมอกหักมารักกับผม
ทางดอกนา กันคิดว่าไปแล้วดีกว่านี้ทางอายก็สวงใจบ่อยากให้ละ
เฮ้
ขอให้มีแบบมีแรงแบบนี้ทุกวันได้ไหม
เลย
เพลง แต่ว่าถ้าเกิดจัดห้าวันแบบนี้ไม่ไหวนะจัดสองวันเอาไว้เออ
เออสองวันเอาไหวถ้าทุกวันไม่ได้นะ
ก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่
แฟนทิ้งเหรอครับหาใหม่เลย แฟนทิ้งหาใหม่เลย อยู่ไว้ทำไมอยู่ทำไม
เรือ
สบาย
หาใหม่เลยมันทิ้งเราไปแปลว่ามันไม่เห็นค่าเรานะมันไม่เห็นค่าเราจะเราจะไปเห็นค่ามันทำไม
จิตของเธอ
ทิ้งมันไปเลย
ไม่ว่า ถ้าเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาอ้ายคอยท่าดูแลใจ
เฮ้เฮ้เฮ้
รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทนเอา
มันไกลไหมมันไกลจากตรงนี้ไหม
แนวไหนละมันสุขใจเจ้า
ใกล้มาก
แนวไหนละมันสุขใจเจ้า เมื่อเห็นเขาสิดีกว่าพี่สิดีกว่าพี่สิดีกว่าพี่ฮักสุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้บ่ได้เอ้ยบ่ได้บ่ได้ไปเลยล่ะบ่ว่าหยังเก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า
นี่ไงให้แฟนเพลงช่วยปลอบหน่อยแฟนเพลงครับแฟนเพลง เอฟ ซี ช่วยปลอบใจคนอกหักหน่อยเร็ว
นี่ทำไมคนไม่หนีเลยอ่ะสี่สิบกว่าคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันง่วงอ่ะไม่มีอะไรทำกันไง ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเสียใจครับผมอกหักมารักกับผม
ทำไมคนไม่หนีเลยหนีเลยแล้วพวกเรา ทำไมเวลากดตรงนี้เรามันไม่ขึ้นมาพี่ไกลเนี่ย